สวัสดีครับเพื่อนๆชิง เจอกันนะครับ วันนี้ผมจะมา ทดสอบประสิทธิภาพของเลนส์ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวนะซูมซูมใกล้ๆก่อน อ๋อซูมระยะแปดสิบเอ้ย นี่สินี่นี่เดี๋ยวนะเอาซูมใกล้ๆนะปุ๊บอ่า นี่เลนส์ตัวนี้นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เจ็ดสิบมิลลิเมตร โฟกัสสี่ <laughs> อ่ะเลนส์ตัวนี้นะครับยี่สิบแปด ถึงเจ็ดสิบมิลลิเมตร f สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ทู ก็คือรุ่นสองนะครับให้เพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเลนส์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเลนส์ตัวนี้นะใส่ไปที่ body กล้อง Canon อี โอ เอส หกสิบ ดี ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับให้เพื่อนๆได้ดู ประสิทธิภาพของเลนส์ตัวนี้ว่าวันนี้ผมจะให้ดู การโฟกัสของเขานะครับว่าเป็นยังไง ก็คือจะเปิดเป็น เป็นวิดีโอเลยจะอัดเป็นถ่ายเป็นวิดีโอเลยนะครับจะเอาเลนส์ตัวนี้ใส่กับ body แล้วก็ กดอัดวิดีโอแล้วแล้วผมจะมาทำให้มันโฟกัสให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเลนส์ที่ มีราคาถูกเก่าแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเก่าหลายปีแค่ไหนผมไม่รู้นะครับผมแต่แน่นอนแล้วครับมันในตลาดบ้านเราเนี่ย มันมีนะครับผมมันมีเพื่อนๆ อ่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกเพื่อนๆที่ต้องการเลนส์ราคาถูกนะครับเลนส์ของ Canon นะครับ เป็นเลนส์ของ Canon ก็คือไม่ต้องการราคาแพง ใช้งานได้นะครับผม ซึ่งมันมันตอบโจทย์นะครับมันตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ กลุ่มผู้ใช้งานที่มีงบน้อยนะครับผมเลนส์ตัวนี้พันหน่อยๆนะครับพันหน่อยๆบอกเลยพันหน่อยๆไม่เกินพันห้า ได้ใช้แน่นอนหรือไม่ถึงก็ได้บางบางเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ถึงอาจจะอยู่แค่ แปดเก้าร้อยถ้าคุยกันถูกคอนะแปดเก้าร้อยถ้าคุยกันถูกคอก็คือ อ่า อย่าดราม่านะครับไม่ต้องดราม่าว่าเฮ้ยทำไมไม่ซื้อเลนส์ดีๆไปเลยไม่ต้องไม่ใช่นะครับในกลุ่มคนใช้บางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ย บางบางท่านเนี่ย ก็คืองบประมาณอาจจะไม่ถึงก็อยากได้อยากมีเลนส์ ตัวที่สองนะครับไม่ใช้ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูประสิทธิภาพในการโฟกัสของเขา นะครับในการโฟกัสของเขาว่ามันจะฟืดฟาดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน body ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนส์ตัวนี้ใส่ body นะครับให้เพื่อนๆได้ดูการโฟกัสของเขานะครับ โอเค อ่ะผมเปลี่ยนแล้วนะ ผมเปลี่ยนใส่ละตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นอ่า อี เอฟ อี เอฟ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบมิลลิเมตร f สามจุดห้าถึงสี่จุดห้า รุ่นสองรุ่นสองนะครับที่มีสองขีดนะครับผมนะฮะรุ่นนี้นะครับตอนนี้ผมจะอยู่ที่ระยะยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับจะให้เพื่อนๆดูโฟกัสเขาว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคเริ่มเลยฟึบ เป็นไงช้าไหม ได้ยินเสียงไหมแค่แค่ก็เขาจะมีเสียงดังนิดนึง ให้เพื่อนๆคำนวณเอานะครับ Focus Live View เนี่ยแน่นอนแหละครับ Focus Live View เนี่ยเขาจะช้ากว่า viewfinder มองผ่าน viewfinder นะครับผมมองผ่านช่องมองตาเขาจะช้ากว่า โฟกัสโฟกัสผ่านหน้าจอเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะช้ากว่าในช่องมองตานะครับโฟกัสผ่านช่องมองตาจะเร็วกว่านะครับผมนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม อันนี้อยู่ที่ระยะ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนมาที่ระยะซูมเป็นตัวตรง tele นะครับว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวจะหมุนมา เอาที่ระยะเท่าไหร่ดีเดี๋ยวนะ เอาห้าสิบก่อนห้าสิบอ่าตอนนี้มาที่ระยะห้าสิบมิลลิเมตรนะ ตอนนี้มาที่ระยะห้าสิบมิลลิเมตร ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แบตจะหมด <laughs> เอาเร็วๆ แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้ว เป็นไงครับ คุณสมบัติผมว่ามันโอเคนะอ่ะ เจ็ดสิบมิลลิเมตร อันนี้เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะ ชุบ โฟกัสสิจ้า แฟบ แบตจะหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลาพี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับผมรอดูคลิปหน้าว่าผมจะเอาเลนส์ตัวไหนมาทดสอบให้ดูนะครับทดสอบการโฟกัสนะครับผมว่า ในการงานวิดีโอเนี่ยในงานวิดีโอเนี่ยก็มันเหมาะสมที่จะเอาไปใช้งานไหมเลนส์เลนส์ที่ผม นำมาทดสอบให้เพื่อนดูก็จะ บางตัวก็จะใหม่บางตัวก็จะเก่านะครับโอเควันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแบตหมดแล้วกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บสีแดงนะครับผมบ๊ายบาย